ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะสาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินส่วนสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เป็นรถขนาด สี่สิบเจ็ด แรงนะคะแล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน สองล้อนะคะ เอาใหม่ขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็สี่ล้อนะคะแล้วก็เป็น สองเพลานะคะสำหรับรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะจะเป็นขนาดสี่สูบแล้วนะคะสภาพของรถคันนี้นะคะจะเดิมๆทั้งคันเลยนะคะใบดันคันล่างสีเดิมนะคะลองดูในส่วนของใบดันกันก่อนนะคะค่ะดูเลยสีเดิมๆนะคะ ค่ะ ค่ะละถ้าลูกค้านะคะสนใจรถคันนี้ให้ทำสีเพิ่มเติมได้นะคะส่วนสีกระโปรงรถนะคะดูได้เลยนะคะเดิมๆเลยนะคะสียังสวยอยู่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะมีรอยถลอกบ้างตามการใช้งานเนาะส่วนอันนี้สีห้องเครื่องนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัว เอ่อซีลล้อหน้านะคะสำหรับรถคันนี้มีการเปลี่ยนแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวยางนะคะยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเราไล่มาดูห้องผู้โดยสารนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ ค่ะชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้อยู่ที่ สองพัน ชั่วโมงนะคะดูซุ้มล้อนะคะ มีเก็บสีเล็กน้อยนะคะ ค่ะแล้วก็มาดูที่ยางหลังกันนะคะยางหลังสีล้อกระทะสีเดิมนะคะยางหลังยังสวยอยู่นะคะยางหลังยังดีอยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ยางหลังเดิมๆเลยนะคะส่วน ช่วงท้ายนะคะไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ช่วงท้ายนะคะไม่มีรอยหักไม่มีรอยดามนะคะซีลยังไม่เคยซีลล้อหลังยังไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ค่ะ สำหรับรถคันนี้มีตัดท่อนคลัตช์แล้วนะคะเอ่อเปลี่ยนท่อนคลัตช์มาจากเจ้าของเดิมนะคะอันนี้สภาพยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะสีจะเป็นสีเดิมๆทั้งหมดรอยมาร์กยังมีอยู่นะคะสำหรับราคาของรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไปพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะเราไล่ดูสภาพไปนะคะ ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะเดี๋ยวเราลองมาทดสอบระบบการทำงานของรถคันนี้ดูนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ การทดสอบระบบนี้เราจะไล่เกียร์ไปนะคะ เกียร์ระบบเกียร์ใช้ทำงานปกตินะคะ เครื่องปกติ แล้วก็ระบบเบรกนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ เอ่อลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ หรือว่าเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ สามารถปักหมุดที่ Google Map ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดู การทำงานของเพลาปั่นนะคะ แล้วก็ เครื่องนะคะ เพลาปั่นทำงานปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ เรื่องของระบบน้ำดันท่อควันขาวนะคะ ห้องเครื่องสะอาดเลยนะคะ ค่อนข้างสวย แล้วก็มีรอยยังมีรอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ เรามาดูควันกัน ค่ะไม่มีไอขาวออกมานะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ สามารถเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ ร้านเปิด แปดโมงปิด ห้าโมงเย็นนะคะออยู่ที่สาขาระยองนะคะ หรือว่า จะจะจองออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ มาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ